นับคาร์บง่ายๆ กับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เพื่อสุขภาพที่ดีของชาวเชียงราย
สวัสดีครับกับผมนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่จะมาแบ่งปันเรื่องสุขภาพของชาวจังหวัดเชียงราย กับการนับคาร์บที่จะช่วยให้ทุกคนกินได้อย่างเหมาะสม และลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นโรคเบาหวาน หรือโรคความดันโลหิตสูงครับ รัฐบาลไทยโดยท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มีนโยบายที่จะส่งเสริมการใช้เครือข่ายสุขภาพทุกภาคส่วน โดยรวมถึงพี่น้องอสมทั้งหมดนะครับในการให้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะให้การส่งเสริมป้องกัน และควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในระดับประเทศ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ยังเหมาะสมในการใช้ชีวิตประจำวันครับ สำหรับคาร์บหรือแป้งมีชื่อเต็มว่าคาร์โบไฮเดรตคือสารอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบหลัก เมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว ร่างกายจะปรับเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในเลือด ดังนั้นการควบคุมปริมาณการบริโภคคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสม หรือคาร์บในแต่ละวันอย่างเหมาะสมนั้น จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงเกินไป การที่พี่น้องอสมมีความเข้าใจในเรื่องการนับคาร์บและนำไปถ่ายทอดให้ประชาชน จะช่วยลดการเจ็บป่วยจากการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
ขั้นตอนที่ 1 ให้ดูที่กราฟิกการคำนวณนี้ได้เลยครับ เพื่อให้ได้ค่า BMR หรือพลังงานที่ใช้ในแต่ละวัน ขั้นตอนที่ 2 หลังจากได้ค่า BMR แล้ว ให้นำค่าที่ได้ไปคำนวณอัตราการใช้พลังงานรวมต่อวัน ตามกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวัน เพื่อให้ได้จำนวนแคลอรี่ที่เราต้องการต่อวันครับ ขั้นตอนที่ 3 จากนั้นเราจะควบคุมพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตไม่ให้เกิน 20% ของพลังงานทั้งหมดต่อวัน โดยนำค่า TDEE จากข้อ 2 มาคูณด้วย 20 แล้วหารด้วย 100 ครับ ขั้นตอนที่ 4 ค่าแคลอรี่ที่ได้จากข้อ 3 จะถูกนำมาหารด้วย 4 เพื่อแปลงเป็นจำนวนกรัมของคาร์โบไฮเดรตที่ควรกินต่อวันครับ ขั้นตอนที่ 5 สุดท้ายนำค่าคาร์โบไฮเดรตที่ได้มาหารด้วย 15 เพื่อให้ได้ปริมาณหน่วยคาร์บที่ต้องควบคุมในแต่ละวันครับ
ผมเองต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ สุขภาพดีเริ่มต้นจากการรู้วิธีนับคาร์บได้อย่างเหมาะสม กินให้พอดี และรู้จักดูแลสุขภาพได้อย่างยั่งยืน เพื่อชาวจังหวัดเชียงรายทุกคนครับ ขอบคุณครับ